หลังจากที่ท่านทำการบันทึก บัญชีของเดือนตุลาคมเรียบร้อยแล้วนะคะ และท่านได้ทำการบันทึกเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ต่อมาให้ท่านมาเปลี่ยนวันที่ประจำเดือนเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ หลังจากนั้นก็ไปที่งบทดลองนะคะ พอมาที่งบทดลองเสร็จให้ท่านกดเพื่อแสดงทั้งหมดนะคะ หลังจากกดเพื่อแสดงทั้งหมดแล้วให้ท่านกดเพื่อเริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ เราจะทำการยกยอดยกไปให้กลายมาเป็นยอดยกมาของเดือนพฤศจิกายนนะคะ หลังจากนั้นท่านก็เริ่มทำการบันทึกบัญชีนะคะ ตามขั้นตอน part ที่ 1 ถึง part ที่ 8 ที่ได้ทำคลิปสอนไว้นะคะ ท่านก็ดำเนินการไปจนกระทั่งถึง part ที่ 8 นะคะ ท่านก็จะได้งบทดลองประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ และท่านก็ทำในลักษณะนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบถึงเดือนกันยายนค่ะ